สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้ย่าหน่อยทำเกษตรพา เอฟ ซี มาดูสวนนะคะ สวนแบบ ไอ้หญ้าขึ้นรกรุงรังและเอาไม่ทันนะคะ มันขึ้นเร็วมาก แต่วันนี้ย่าหน่อยจะพามาดู ไอ้ผลไม้สมุนไพรนะคะ ที่เขาว่ามันเป็นยานะคะ เอฟ ซี ย่าหน่อยก็จะเอาไปทาน ก็จะเอาไปทานนะคะ ย่าหน่อยจะพาดูนะคะ เห็นไหมคะ เอฟ ซี ผลไม้ดกมากนะคะนี่ เขาเรียกว่าหมากทงเทงนะคะนี่ เดี๋ยวย่าหน่อยจะปอกให้ดูนะคะ เห็นไหมคะ เอฟ ซี ดกดก มีเยอะนะคะ มันเกิดขึ้นเอง นี่ มันเขาบอกว่ามันมันแก้ความดัน แก้เบาหวาน แต่ย่าหน่อยก็ไม่ได้เป็นเบาหวานหรอก แต่ว่าย่าหน่อยชอบ เอาไปทานนะคะ ย่าหน่อยจะเก็บไปทานนะคะนี่ มันจะเป็นลูกแบบนี้นะคะ นี่ ปอกออกมามันก็ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เอฟ ซี มันจะเป็นลูกแบบนี้ มันจะออกเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ อร่อยมากค่ะ อร่อยจริงๆนะคะ ย่าหน่อยจะเอาให้ดูอีก ตามภาษาบ้านย่าหน่อยเขาเรียกหมากทงเทงนะคะ อร่อยมากค่ะ หวานหวานหอมหอมนะคะ หวานหอมมากค่ะ วันนี้ย่าหน่อยใส่ ห่อหน้าห่อตามา เพราะว่ามันยุงเยอะนะคะ เยอะมาก ย่าหน่อยก็จะเก็บไปทานนะคะ เอฟ ซี เห็นไหมคะ เอฟ ซี เยอะมากนะคะ นี่ต้นใหญ่ด้วย ต้นใหญ่ด้วยค่ะ นี่ ย่าหน่อยก็จะเก็บเอาลูกแก่ๆ มันจะได้หวานดีนะคะ ถ้าลูกออกเหลืองๆแบบนี้มันแก่แล้วนี่ ถ้าเขียวๆนี่ต้องเก็บวันต่อไป ก็ต้องเก็บเอาลูกเหลืองๆแบบนี้นะคะ เอฟ ซี มีเยอะมาก ย่าหน่อยจะเก็บไปไว้ทานตอนเช้านะคะ เยอะจริงๆค่ะ เห็นไหมคะ เอฟ ซี ย่าหน่อยก็เอาต้นกล้วยมาปลูกมันกำลังจะขึ้นสวยงามแล้วนะคะสวยงามมากค่ะ เดินยากหน่อยนะคะ เพราะว่ามันขลุกขลัก เห็นไหมคะ เยอะมากเลย เยอะจริงๆนะคะ เก็บไปได้กินหลายวันนะคะ มันจะไม่เน่าไม่เสียง่าย มันจะได้อยู่เป็นอาทิตย์ เราเราเก็บใส่ไอ้ตะกร้าไว้ มันจะได้กินอยู่เป็นอาทิตย์นะคะนี่ ย่าหน่อยไม่ได้ปลูกนะคะ มันเกิดเอง เพราะว่าเอ่อนก นกคาบมามันจะมาเกิดอยู่แถวๆนี้นะคะ เยอะมากค่ะ ค่ะ ย่าหน่อยก็ต้องค่อยเก็บใจเย็นๆไป มันมันร่วงลงดินก็เยอะนะคะ แต่ยังไม่เน่านะคะเพราะว่ามันมีมันมีไอ้เปลือกข้างนอกห่ออยู่ เดี๋ยวย่าหน่อยจะเก็บต่อไปค่ะ ตั้งกล้องก่อนนะคะ ตั้งกล้องก่อนแล้วตั้งใจเก็บดีๆนะคะ เอฟ ซี มันเป็นยาสมุนไพรนะคะ ยาสมุนไพร เขาบอกว่าเอ่อแก้เบาหวานด้วย แต่ว่าย่าหน่อยก็ไม่รู้ เท่าที่ควรหรอก แต่ว่าเขาว่ามาเราก็ว่าไปเนาะ แต่ทางการแพทย์เราก็ไม่รู้เหมือนกันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวยนะคะ ย่าหน่อยก็จะเก็บเอาเยอะๆค่ะ เก็บเอาเยอะๆ ไม่ได้มาหลายวันแล้วมันร่วงทิ้ง เสียดาย หาเก็บเอาที่แก่ๆนะคะ แก่จัด มันถึงจะอร่อยนะคะ อุ้ยลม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  ตั้งไม่เที่ยงนะคะ โอ้ ขออนุญาตนะคะ หาที่ตั้งยากขนาดเลย เห็นไหมคะ มันหล่นทิ้งนะคะ ไม่ได้มาเก็บหลายวันเลย มีเยอะเลยนะคะนี่ นี่เป็นสิบสิบต้นนะคะ มันหล่นทิ้งไปเสียดาย ฝนตก มันหล่นทิ้งไปเยอะมากเลย หล่นหล่นลงดินนะคะ ไปเก็บต้นใหม่นะคะ สวนหญ้าหน่อยก็รกขึ้นอีกแล้ว ตัดหญ้าไม่ทัน ต้นกล้วยก็กำลังสวยงามนะคะ สวยงามมาก หล่นลงเยอะเลย เก็บไม่ทัน เก็บพริกไปด้วยนะคะ เก็บพริกไปด้วย เก็บพริกไปด้วยนะคะ หญ้าขึ้นท่วม หญ้าขึ้นท่วมเต็มเลย ต้นกล้วยก็กำลังสวยนะคะ ต้นกล้วย กำลังจะแตกยอด หาดูชมต้นกล้วยนะคะ พอแล้ว ต้นกล้วยก็กำลังแตกหน่อเยอะเลย ปลูกตอนที่มันแล้งนะมันไม่ขึ้นมันก็เลยมีแต่หน่อขึ้นนะคะหน่อ ก็หนึ่งมีสี่ห้าหน่อนะคะนี่ กำลังสวย สวนผสมนะคะสวนนี้ คลิปนี้ก็ จะขอลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ เอฟ ซี ค่ะ เอฟ ซี เดี๋ยวจะดูดูไอ้ หมากทงเทงก่อนว่าได้เยอะขนาดไหนนะคะ ได้เยอะพอกินแล้วนะคะนี่ พอกินแล้วค่ะ คลิปนี้ก็ขอลงไลฟ์เพียงแค่นี้ค่ะ เอฟ ซี ย่าหน่อยก็จะขอ พอแล้วย่าหน่อยก็จะขอลงไลฟ์เพียงแค่นี้ค่ะ